สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารและเพื่อนร่วมวิชาชีพทุกท่าน วันนี้ดิฉัน ดร.จริยา ทองหอม ขออนุญาตนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องการพัฒนารูปแบบการประเมินเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ DLTV ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 1ค่ะ วัตถุประสงค์การดำเนินงานครั้งนี้มี 2 ประการหลักๆ คือ 1. เพื่อให้สถานศึกษาที่ใช้ DLTV สามารถประเมินตนเองได้อย่างถูกต้อง 2. เพื่อให้ข้อมูลจากการประเมินนั้นนำไปใช้พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนได้จริง กลุ่มเป้าหมาย คือโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนโดยใช้ DLTV ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิธีดำเนินการ สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 1 ได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบตั้งแต่การเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาคู่มือการประเมิน ณ โรงแรมบางกอกพาเลซ กรุงเทพมหานคร การจัดทำปฏิทินการดำเนินงานตามกรอบเวลาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมชี้แจงแก่โรงเรียนกลุ่มตัวอย่าง 13 โรง ผ่านระบบออนไลน์ในวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 การแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจเยี่ยมพื้นที่เชิงประเมินหรือ Site Visit ลงพื้นที่เก็บข้อมูลระหว่างวันที่ 13 ถึง 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 ผลการดำเนินงาน โรงเรียนกลุ่มตัวอย่างทั้ง 13 โรง ได้ดำเนินการประเมินตนเองและรายงานผลในระบบของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการตรวจเยี่ยมพื้นที่เชิงประเมินได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้ข้อเสนอแนะและสรุปผลเป็นรายงานภาพรวม คณะกรรมการตรวจเยี่ยมพื้นที่เชิงประเมิน ได้ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเชิงประเมินในวันที่ 13 สิงหาคม 2568 ณ โรงเรียน วัดท่างาม โรงเรียนวัดบ้านตาล โรงเรียนวัดสวนพล และโรงเรียนวัดโพธิ์ทอง วันที่ 14 สิงหาคม 2568 ได้ลงเก็บข้อมูล ณ โรงเรียนบ้านบางเตย โรงเรียนวัดจังโหน โรงเรียนบ้านหนองนอน และโรงเรียนวัดโดน วันที่ 15 สิงหาคม 2568 ได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูล ณ โรงเรียนบ้านปลายคลอง และโรงเรียนบ้านบางนกวัก และวันที่ 19 สิงหาคม 2568 คณะกรรมการตรวจเยี่ยมพื้นที่เชิงประเมิน ได้ลงเก็บข้อมูล ณ โรงเรียนวัดน้ำรอบ โรงเรียนวัดสอ และโรงเรียนวัดดอนยาง ปัญหาอุปสรรค ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 1 ด้านสื่อและอุปกรณ์ โรงเรียนจำนวนมากยังขาดแคลน ทีวี กล่องสัญญาณ และสื่อการเรียนรู้ 60 พรรษา ใบงานและใบความรู้ ด้านความเข้าใจโรงเรียนบางโรงยังไม่เข้าใจวิธีการใช้คู่มือ S1 และ S2 อย่างชัดเจน ด้านเวลากำหนดการค่อนข้างกระชั้น ทำให้บางโรงเรียนส่งข้อมูลไม่ทัน ด้านโครงสร้างพื้นฐาน เช่น อินเทอร์เน็ต และบุคลากรที่เชี่ยวชาญการประเมิน ยังมีไม่เพียงพอค่ะ บทเรียนที่ได้รับ จากการทำงานในครั้งนี้ทำให้เราได้เรียนรู้หลายประเด็นที่สำคัญ เช่น การสื่อสารที่ชัดเจนช่วยลดข้อผิดพลาด การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายทำให้งานสำเร็จตามเป้าหมาย เทคโนโลยีจะช่วยอำนวยความสะดวกและประหยัดเวลา ความยืดหยุ่นของแผนงานทำให้แก้ปัญหาได้ทันที การอบรมครู และคู่มือช่วยพัฒนาศักยภาพของบุคลากร และข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องคือพื้นฐานของการประกันคุณภาพการศึกษาค่ะ สำหรับแนวทางการพัฒนาต่อไปเราจะพัฒนาระบบให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น อย่างเช่น การแก้ปัญหาด้านปัจจัยนำเข้าให้แก่โรงเรียนกลุ่มตัวอย่างทั้ง 13 โรง การพัฒนาคู่มือและแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนยิ่งขึ้น การจัดอบรมครูด้านการประเมินผลและการใช้เทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาเครือข่ายโรงเรียนต้นแบบการใช้ DLTV และการประเมินคุณภาพ การประยุกต์ใช้ Big Data เพื่อติดตามผลการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ขยายผลรูปแบบการประเมินไปยังโรงเรียนทุกแห่งในเขตพื้นที่ และสร้างระบบข้อมูลสารสนเทศเพื่อการประกันคุณภาพที่ยั่งยืน บทสรุปการดำเนินงานในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่าการประเมินคุณภาพไม่ใช่แค่ตัวเลขหรือรายงาน แต่คือเครื่องมือในการพัฒนาโรงเรียนและนักเรียนของเรา ดิฉันเชื่อมั่นว่าหากเราทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างต่อเนื่อง DLTV จะไม่ใช่เพียงทางเลือก แต่จะเป็นพลังสำคัญในการยกระดับคุณภาพการศึกษาไทยให้ก้าวไกลอย่างยั่งยืน ขอขอบพระคุณค่ะ